ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ เป็นไรมากไหมนี่แกเมา
เอาไปเอาไป
โอ้เขาแกล้งพี่เอาบ่นี่โอ้ยเราก็ตกใจนึกว่ารถติดลม
ดูเขาเบิร์ยางดูดูยางดูเขาดูยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหน นี่หลอกให้ผมวิ่งมาตั้งไกลเลย
ไหน ทำใหม่ดิ ทำใหม่ดิไอ้เท่ หาดิ เอาใหม่ดิ
อ้าวเข้าไปบอกจัดไป
รถหนักไหมเนี่ยรถหนักไหมเนี่ย
วันดำปีเลยครับ พอแล้วพอแล้ว เอาเดี๋ยว
ก็เลือกเงือดหลายเอาไปยังบันนี่ไปยังนี่ เขาเหยียบเบรกแล้วเขาก็เหยียบคันเร่งเหรอ <laughs>
ยอด อีกแล้ว เอาเดี๋ยวแน่นอนเลยถอยออก
ฝั่งนู้นก็ลงปูนนะคะ
เดี๋ยวเขาขับรถเห็นออกเพราะว่า
<laughs>
ใช่ไหม
พี่บ่าพี่โบ
เอา
จะเอาไปหยาง มีแนวเลี้ยงเพิ่นอยู่ตี
ก็ลุงบอกว่าไอ้ไปเอาพระเนาะ
แต่ลายแกเต็มตัวเลยนะกิจวันนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีค่ะเทจบทุกคันแล้ว
ข้างนอกยังไม่จบนะครับข้างในก็ยังไม่ออก
หลวงตาบอกให้เข้าไปในศาลา โอ้บอ บุญหลายออนทัวร์ แตรดังเสียงดังอย่างแรงเลยค่ะ
ชนกันนะฮะ วัดแบบร่มรื่น
ไอ้นี่เป็น
นะพี่
เป็นวัดป่า
วัดป่า
เป็นวัดป่า เขาบอกว่าวัดป่าช้าอะไรนี่แหละชื่อวัดพี่จำไม่ได้ รู้แต่ว่าชื่อว่าป่าช้า วัดป่าช้า อุ้ยฝนมาแล้ว
ช้าโคกาเกาะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินตามตูดกันไปเอา วัตถุมงคลกับหลวงตาค่ะ
บ้านนี้ยัง
ฝนตกด้วยค่ะ
บ้านทมตำบลทมอำเภอปราสาท
คลิปของวุ้นก็เป็นคลิปสั้นนะคะ หลายๆคนก็จะไม่ชอบ หลายๆคนก็ชอบเนาะ เสียงอะไร
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตามตูดหลวงตาไปค่ะ โอเคค่ะ
ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้
ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปเจอกันที่ไหน งานบุญวันนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ
สายบุญทุกท่าน
วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ นั่นนี่
มันยังไม่โดนพี่ผม